เพลงใหม่ของ Blackpink กันนะคะ
아무래도
reaction ที่แบบ
퍼포먼스
จะไหลแล้ว
같이 하면서 하니까 오랫동안 그래도 편한 신발.
ข้างหลัง ใกล้แล้วทุกคน
3, 2,
แกดูเอาเองเลย
It's like December.
อัดหน้าจอเอา ใกล้จะมาแล้วค่ะทุกคน
Single, say that three times.
โอเคอย่าไปไกลๆนะ
Honestly,
ร้ายเหมือนนางร้ายในละครหลังข่าว พี่กิ๊กสุวัจนีก็แล้วกัน
I think after watching is that little
ใกล้จะมาแล้ว
They left me with
มันค้างอ่ะ
The video is gonna be like so excited. Let's check out this preview of UK sister Jorja Smith. She's got a brand new animated music video, the vibe in it. It's called Come Over, featuring one and only Popcaan. Jorja is also dropping an
ข้าวอ่ะ
video
โอเค reaction สดๆในห้องเรียนอ่ะ
Blackpink's new album,
ทุกคนแล้วเหลืออีกกี่นาที
The album, 24 minutes.
เสียงมันก็จะวุ่น
เป็นกบนะคะ
มีนักสองกล่องแล้วเหรอ
สองกล่องไม่ได้ซื้อสามกล่อง
อาจจะ
24K Gold has a reason for his
มัน reaction แล้ว
Took the name because 24K is the most beautiful.
ใกล้จะมาแล้วอ่ะ
Music brings out the purest form of himself.
อีกไม่กี่นาทีมันจะฉายลงแล้ว
Not because I'm so great at games.
แต่ว่า
ใส่เสื้อเหมือนเขาเลย
Chic girl
reaction เพลงใหม่ของ Blackpink
Blackpink
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โรงเรียนนะ
สองกล้อง
ผีเลย
ก็หลังจากที่ไม่ทำ คลิปนาน
อย่าลืมไปติดตามช่อง TikTok ช่องนี้นะครับ
แต่หน้าก็
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะตรงนี้
TikTok ด้วยนะ IG
짧은 시간 안에
แปะเยอะไปแล้ว
빨리 외울 수
กล้องว่ามันเข้ากล้องนี้
กล้องว่ามา ครับยบ
เหมือนเนี่ย ใครก็อย่างเงี้ยอะไรใครคนเดียวไปออกสองกล้องเลยอะ
อันนี้จะเป็นลิซ่า
อันนี้ยังเป็นบทนำอยู่นะคะ ยังเป็นเกี่ยวกับ
เจนนี่
การเกิดมาของวิดีโอนี้อยู่ยังไม่ถึงกับ
โรเซ
วิดีโอเริ่ม
จิซู
เฮ้ยจะเห็น costume หน้า
เซเรน่า
จะเห็น costume ข้างหน้าคือแบบว่าเฮ้ยบ้าจะเห็น
เซเลน่า
costume เสื้อผ้าแล้วคือแบบอลังจริง
ใครจะมาแล้ว
ไม่รู้ได้ฟังว่าติ่งแบ็คพิงเรียกว่าบิ๊ก เขาดูเพลงใหม่แบ็คพิงรู้เรื่องปะเนี่ย
กล้อง
14 Blackpink follow
มิวสิกวิดีโอ Lovesick Girls
music video Lovesick Girl
ถึงแล้ว
ยังก็ถอยหลังได้เลย
Up next
Sick Girl
5 4 3 2 1โอเคเครื่องดับแบบ สงสารไอโฟน
อ้าวแปะมาแล้ว
อ่ะ
ไม่ต้องไปดูเลยเดี๋ยวเขาแปะขึ้นได้เจ๊ดูเลย
มาแล้วมาแล้ว กำลังจะเริ่มเร็วๆนี้นะ
ไปว่ะ
สวยอะ costume คือดีมาก เอาตรงมาชอบกางเกงนะ
มันจะตายแล้วแกแบะหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
ใจเย็น
ของเขามาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขามาแล้วแกของเขามาแล้ว แกของเขามาแล้ว
โอ้ยนี่
ขอย้ายกล้องนิดนึงนะ
จะไปยอมยิน วิดีโอ
ทุกคน
อันนี้มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหมือนกันครับ
บังปิงปองกันหมดเลย
เหลืออีก1 นาทีก่อนเนาะ
นับถอยหลังแล้วเนี่ยมันนับถอยหลังไม่นับถอยหลัง
17 6 1 นาทีกว่าเนี่ย เออ
จะเป็นลม
แต่เราจะนับถอยหลังนะ 5 4 3 2 1โอเคแล้ว
หนามันไกลใช่ไหม
ตื่นเต้นว่ะ ใครติ่งใครเม้นไว้กันด้วยนะ
อ่ะมาเนี่ยเขาจะแคปหน้าจอเป็นปกแล้วเราแคป
อุ้ยแสง
โอเค
แสงคือแบบ
อ่ะโชว์โชว์โชว์โทรศัพท์ด้วย
บังเต็มๆเลยภาษาเนี่ย
แสงว่ะ สว่างมากจ้า
สามสาม
โอเคพอพอ
สาม
สามสิบ จะมาแล้วจะมาแล้วบังหัว
30
30 29 28 27
พี่ป้องอย่าหัวมาฝั่งนี้เนี่ยจะฝั่งไหนก็ได้
26
โอ้
สาม
3 2
นะ ไอ้บ้า เบา
อะไรจะขนาดนั้นวะ
อุ้ยช้ามากอุตส่าห์จะมาที
เอามาพร้อมกัน
ๆโอ้มาแล้ว
สวยมาก
โอ้ ย
โอ้ยคือดี วิวดีมาก โอ้ยเจนนี่
โอ
โอ้ย้เท่ว่ะ
ย เขาก็เริ่มต้นใช่
เหมือนลำโพงเลยอ่ะสองเครื่องประสานกันอ่ะ โคตรเจ๋ง
โอ้ลิซ่า
เบาๆเสียงหน่อยก็ได้แกเดี๋ยวมันไม่ได้ยินเสียงพูด เออ
ล่าสุดฉันเจอวาร์ปคนที่ลิซ่าซบไหล่แล้วจ้า
อุ้ย ต้องไหนอ่ะ อะยัง
แก ระวังไปกดผิด
โอ้ยจิซู
อุ้ย
เหมือนนางฟ้าเลย
เออ
เหมือน
อ่ะ
เหมือนนางฟ้าเลยอ่ะสวยมาก
แปลกไปเลยอ่ะหน้าไม่เหมือนเลยอะแก
ไอ้ดองดังกว่าเขาอีกถึงเขาไม่ได้ดูเลย เออคนเดียวกันเปล่าวะ
อุ้ย โอ้ย
ผมชมพูอีกแล้วอ่ะ
โอ้
อุ้ยมีท่าเต้นด้วย
คอสตูมเสื้อผ้า เอ้ยแต่เพลงมันดูเป็นเพลงฟังได้เรื่อยๆเนาะ
เออเพลินๆดี
มันดูเบสไม่หนักลำโพงไม่หนักเหมือนไอ้เพลง ก่อน
ชุดโรเซ่สวยมาก
ๆอุ้ยสีผมสีชมพู
โอ้ยดูดิเออสีผมสีชมพูอะ
ลิซ่าทำไฮไลท์ผม
โอ้
โอ้ เล็บแล้วจ้าคุณ
โหดร้ายใช่ไหม
ว้าวเสียงแบบชัดเจนมาก
โอ้ยเจนนี่เจนนี่สวยมาก
จริงเหรออุ้ยน่ามา
เออใส่หน้ามาเอ้ยมีหน้ามา
ถ้ามากี่คลิปแล้วเจนนี่นะ
ดูดิมีผู้ชายด้วยอ่ะ
เหมือนว่าจะพวก
โอ้ย
อกหักเลยเนาะ
เออ
มันเกี่ยว
มันแบบแนวอกหักอกหัก
รักป่วยอะไรวะ
แลดูหน้า อุ้ยถ้าเต้นไม่ดูไม่ยากเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ใช่
เออ
โอ้ลิซ่า
ว้าวมีไอ้นั่นโยนด้วยอ่ะ
เย็ดแม่
ชอบสีผมโรเซ่ว่ะสีชมพู
เหมือนไม่พร้อมกันวะ
อุ้ยตั้งใจดูกันทุกคนเลยอ่ะ
เน็ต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 
โอ้ โอ้ ร้องไห้ด้วย
ไม่ใช่
อุ้ย
ตากฝนแล้วไปคุณอ่ะ ตากฝนตั้งแต่เพลงที่ชื่อ
สวยอะเนาะสวยคนเลย
โรเซ่ทำสีผมเนี่ยคือรอดหมดเลย
เออใช่
ไม่ว่าจะสีสว่างแค่ไหนคือรอด
เออ ตัวก็ขาว ผิวขาวขาว
เออใช่ชอบชุด แบบสีเดียวถูกตรง ก็มันเล่นสีน่ะ
เจนนี่มีหน้ามาก็คือน่ารัก
เออไอเนี่ย
ลิซ่าก็เท่ไปอีกแบบ
โอ้
อุ้ย
จบได้แบบ
ทำไมมันจบเร็วกันวะ
อ่ะ
ยังดูแบบยังดูไม่หนำใจเลยอ่ะ
อ่ะ
คือเหมือนหรือว่าเพลงมันฟังได้เรื่อยๆ
เออ
มันเลยแบบเพลินไปเลยไง
แล้วทุกคน
จบแล้วทุกคน
แล้วฮะ
โอ้ย
โอ้ my god
ไปเลยจ้า
สวยมากสวยทุกคนเลยจริง
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยนะคะ มาดู
ๆ ที่ชอบสุดคือสีผมโรเซ่
สุดอ่ะ
สีชมพู ไอ
โอ้ย2 ล้าน
คราวที่แล้วใช่ป่ะ How You Like That ลิซ่าผมสีชมพูถูกไหม
มีเพลงเปิดแล้วเพลงเปิดแล้วมาดูอีกรอบนึงกันเถอะ
เออมันจะทะเลาะกับแฟนในรถว่ะ
เข้าไปในข้างเถอะทุกคนหกแล้วน่ะ
โอ้ยทำร้ายร่างกายแฟน
เหมือนแบบเศร้าๆเนาะ
ใช่ดาวน์โหลดได้
เดี๋ยวก็ต้องไปปั่นวิวนะ เป็นนางฟ้าเลยเออ
ฝากให้ทุกคนไปติดตามช่อง ของอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ช่อง Baiipoo unicron เยอะๆนะคะ
อันนี้จะเหมือนแบบ ร้องเพลงแล้วก็ วาดฝาผนังอะไรเงี้ย
โอ้
ถ้าเต้นคือไม่ยากจริง
ติดตามช่อง Blackpink ด้วยนะคะ ขึ้นลิงก์ไว้เลย
อะไรวะไม่ร้องใช่ไหม
อะไร Love Sick Girl
ทำไมมันบันทึกไม่ได้อ่ะ 2.5 ล้านวิวแล้วค่ะทุกคน
ๆแบบเดียวเองอ่ะเออ
เดียวนะ
เออเพิ่งจะ เองนะ แบบเดิม
สวยนะทุกคน
อุ้ยเท่มาก
ใครได้ดูตอนไลฟ์สดนี่คงแบบ รักเลยอะ
เสื้อลิซ่าเมื่อกี้เหมือนแบบใส่ไฟสีชมพูเลยอะ
งานทะเลาะกับแฟนแบบ นึกถึงความหลังๆเนาะแล้วก็ร้องไห้
แต่ไม่เห็นจีซูเล่นถ่ายมีกับผู้ชาย
คิดถึงมันกันดี
ทุกคนแบตเราหมดแล้วค่ะ ดับ เลยค่ะ
ดูตัวอย่างไหมอ่ะ โอ๊ยท่าเต้น
ว่าเข้าดูตอนนั้นค่ะ ฉันเข้าตั้งแต่ดูตั้งแต่
เหมือนลำเลย
8 นาที 3.2 ล้าน ว่าไปแล้ว
แป๊บเดียวของขึ้นมาแล้วก็ไป3.2
โอ
ไม่3.2
้
8 นาทีนะ
โอ้ย ร้องไห้อ่ะ
อันนี้นาทีอ่ะ
เลือกคน
สวย
หนูเล่นน้ำ ข้างหลังด้วยค่ะมันมาเต้นแบบเป็นสีเขียวด้วยแบบ เพลงเนี่ยเหมาะกับแบบไปเที่ยวแบบนี้เลยแล้วก็เปิด
เออ เพลงมันเพลินๆดีเนาะ
ผู้หญิงสี่คนโสด
เออแล้วก็แบบสดสดใสอะเพลงนะสิ ดนตรีมัน
ๆ Let's go เราจะมาทำสถิติมัดผมคลิปของ Baiiipoo unicron นะคะ
เขาชอบตอนที่มันแบบเบาๆหลังๆอ่ะมันดูแบบนวลนวลดีอะนุ่มนวล ดูสองรอบแล้วไปละสำหรับ
ไปกินข้าวกันก่อน
คลิปนี้ก็จบแค่นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe
กด subscribe
ให้ช่อง Baiiipoo unicron ด้วยนะคะ
กิ๊กกิ๊กกิ๊กบ๊ายบาย
Yeah, we were born to be alone.